ดูดวงชาวราศีกุมครับพ้นวันที่20ครับคนนี้ไปนรกแน่ ครับคนนี้คือใครคนนี้คือศัตรูของท่านอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งในโชคชะตา มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงชะตานี้เกิดการตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มให้วางแบบแผนประเพณี จึงมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้ท่านเก็บเกี่ยวนำพาซึ่งความประสมเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆ The High Priestess ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้พลิกเปลี่ยนแปรผันการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล ระบบการส่งมอบเหรียญทองดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ระบบนำมนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์บังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว ระบบโชคชะตาเป็นผู้ให้มามากแล้วมันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาท่านจะเป็นผู้รับบ้าง ระบบเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม3เหรียญตกตำแหน่งในดวงชะตา จะเดินรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง ด้วยบุญกุศลวาสนาเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาการพลิกเปลี่ยนแปรผันเกิดขึ้นในตำแหน่งดวงชะตาเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้สู้อย่างเต็มกำลังครับอย่าไปกลัว การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาของท่านเอง โอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง นะผมจังหวะดีๆเข้ามาส่งมอบให้แก่ท่านนะผมท่านจงเปิดโปรดรับเอาไว้ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าราชสีห์มานอนซบตัก ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ลื่นเริงสุขสันต์หรรษา10ถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มปักธงรอ เต็มตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดเดอะซันมันเกิดปักธงรอแล้ว นะผมซื้อเลยนำเอารถมาจอดหน้าบ้านนะจ๊ะ นะผมแฮงแมนเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้ใช่กลัวใครสิ้นที่ไหนเพราะว่าดวงของท่านดวงใหญ่ดวงปังดวงเฮง The Empress บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี The Lover บังเกิดขึ้น ด้วยบุญกุศลวาสนาทำตามแบบแผน Justice กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ นะผมโอกาสทองโอกาสดีนะผมเตรียมตัวที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Emerald นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นแต่ให้ประเพณบังเกิด นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาอดทนอดกลั้นมานานเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะผมไม่นานไม่ช้าจะสามารถแก้ไขได้ นะผมดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบไปปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตานี้เกิดความตั้งมั่นศัตรูจะมอยม้วยมาลายหายไปสิ้น ด้วยบุญกุศลวาสนาให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคชะตาบุญกุศลวาสนาให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันท่านจะได้รับถ้วยทอง ครับผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆจะเข้ามาสู่ตัวคุณ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มา sunny4289 นะครับผม1คำถาม200บาทเท่านั้นเองครับส่งคลิปให้ท่านนะย้ำนะครับเห็นเฉพาะไพ่ครับเป็นคลิปส่วนตัวท่านดูได้คนเดียว ครับ200บาททักไลน์มา sunny4289 ท้ายคลิปแล้วฟังชาวราศีกุมจะเกิดอะไรบ้าง สวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีกุม ประจำเดือนนี้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีกุม จะได้สัมผัสกับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับฟ้าหลังฝนที่เริ่มโปร่งใสขึ้นทีละน้อย หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาแห่งความท้าทาย และการปรับตัวมาอย่างยาวนาน คุณจะพบว่าสิ่งที่คุณได้ตั้งใจไว้ และทุ่มเทลงไปตลอดปีที่ผ่านมากำลังค่อยๆบ่มเพาะผลให้เห็นเป็นรูปธรรม นี่คือเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว และวางรากฐานสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้า ด้านการงาน จังหวะแห่งความก้าวหน้าที่คุณรอคอย สำหรับด้านการงานในเดือนนี้ ชาวราศีกุมจะได้พบกับโอกาสที่น่าสนใจเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ที่พลังงานด้านความคิดสร้างสรรค์ และการสื่อสารของคุณจะไหลลื่นเป็นพิเศษ หากคุณทำงานในสายงานที่ต้องใช้ไอเดีย ความคิดสร้างสรรค์ หรือการนำเสนอ นี่จะเป็นช่วงเวลาทองของคุณ ลองนึกภาพเหมือนกับนักดนตรีที่ซ้อมมาอย่างหนักหลายเดือน และในที่สุดก็ได้ขึ้นเวทีแสดงความสามารถอันแท้จริงของตัวเอง ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังเตรียมโปรเจกต์สำคัญ เดือนนี้คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในงานใหม่ หรือได้นำเสนอไอเดียที่คุณตั้งใจเตรียมมานาน และได้รับการตอบรับที่ดีจากผู้บริหาร หรือหากคุณเป็นฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัว นี่อาจจะเป็นช่วงที่ลูกค้าเก่าติดต่อกลับมาใช้บริการ หรือมีลูกค้าใหม่ๆ จากการบอกต่อปากต่อปาก อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนคุณต้องระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน อาจมีเรื่องความเข้าใจผิดเล็กๆ น้อยๆ เกิดขึ้น โดยเฉพาะในการสื่อสารผ่านข้อความหรืออีเมล ที่บางครั้งน้ำเสียงหรือเจตนาที่แท้จริงของเราอาจถูกตีความผิดไป คำแนะนำคือ ให้คุณพูดคุยแบบเห็นหน้า หรือโทรศัพท์คุยโดยตรงในเรื่องสำคัญ อย่าพึ่งพาข้อความสั้นๆ มากเกินไป สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังมองหางานใหม่หรือคิดจะเปลี่ยนงาน ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม คุณอาจได้รับข่าวดีจากการสัมภาษณ์ที่ผ่านมา หรือได้พบโอกาสงานที่ตรงกับสิ่งที่คุณต้องการมากกว่าที่คิด เช่น ตำแหน่งงานที่ให้ความยืดหยุ่นในการทำงาน หรืองานที่ให้คุณได้แสดงความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง ด้านการเงิน การวางแผนและการจัดการที่ชาญฉลาด เรื่องการเงินในเดือนนี้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมีเสถียรภาพสำหรับชาวราศีกุม รายได้หลักของคุณจะมีความต่อเนื่อง และน่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดือนที่แล้ว อาจจะมาจากโบนัสประจำปี การขึ้นเงินเดือน หรือรายได้พิเศษจากงานเสริมที่คุณทำ เปรียบเหมือนต้นไม้ที่คุณปลูกและรดน้ำมาตลอดปี ในที่สุดก็เริ่มออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยว แต่สิ่งที่คุณต้องใส่ใจเป็นพิเศษในเดือนนี้คือ เรื่องของการจัดการค่าใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง มักจะมีค่าใช้จ่ายหลายอย่างที่แอบเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นของขวัญให้คนรอบข้าง ค่าเดินทางกลับบ้าน หรือค่าใช้จ่ายในงานสังสรรค์ปีใหม่ต่างๆ คำแนะนำคือ ให้คุณทำงบประมาณไว้ล่วงหน้า แยกเงินส่วนที่จะใช้จ่ายกับส่วนที่จะเก็บออมไว้อย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่น หากคุณได้โบนัสประจำปี แทนที่จะใช้จ่ายไปทันที ลองแบ่งเป็นสัดส่วนเช่น 50%เก็บออมหรือลงทุน 30%ใช้ชำระหนี้หรือค่าใช้จ่ายจำเป็น และอีก 20%ใช้ให้รางวัลตัวเอง หรือซื้อของขวัญคนใกล้ชิด การวางแผนแบบนี้จะช่วยให้คุณไม่ต้องเครียดเรื่องเงินในต้นปีหน้า สำหรับชาวราศีกุมที่กำลังคิดจะลงทุนหรือเริ่มธุรกิจเสริม เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการศึกษาข้อมูลทำการบ้านและวางแผน แต่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่สุดในการลงมือทำจริง ควรรอให้พ้นช่วงเทศกาลปีใหม่ไปก่อน แล้วเริ่มลงมือในต้นปีหน้าจะเหมาะสมกว่า ระหว่างนี้ให้ใช้เวลาไปกับการหาข้อมูล ปรึกษาผู้รู้ หรือทำตลาดทดลองเล็กๆ ดูก่อน นอกจากนี้คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากคนใกล้ชิด หรือได้รับคำแนะนำที่ดีเกี่ยวกับการบริหารเงินจากเพื่อน หรือคนในครอบครัวที่มีประสบการณ์ อย่าเกรงใจที่จะขอคำปรึกษา เพราะบางครั้งมุมมองจากคนอื่นอาจจะช่วยให้เราเห็นสิ่งที่เรามองข้ามไปได้ ด้านความรัก บทใหม่ของความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีกุมที่ยังโสด เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกุมโสด โอกาสในการพบเจอคนที่ใช่มีสูงมาก โดยเฉพาะผ่านทางกิจกรรมกลุ่ม งานสังสรรค์ หรือการรวมตัวของเพื่อนๆ คุณอาจพบคนที่มีความคิดและมุมมองคล้ายกัน หรือมีอดิเรกที่ตรงกัน ซึ่งจะทำให้การสนทนาไหลลื่นและสนุกสนาน ลองนึกภาพเหมือนกับคุณไปร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ของเพื่อน แล้วได้พบกับคนที่เพื่อนแนะนำให้รู้จัก พอคุยกันปุ๊บ ก็พบว่าคุณสองคนชอบหนังแนวเดียวกัน ชอบฟังเพลงสไตล์คล้ายๆกัน และมีความคิดเห็นตรงกันในหลายเรื่อง บรรยากาศแบบนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีได้เลยก็จริง อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจและให้โอกาสตัวเอง อย่าปิดกั้นความรู้สึกด้วยเหตุผลมากเกินไป ซึ่งเป็นนิสัยที่ชาวราศีกุมมักจะทำ คุณชอบคิดวิเคราะห์ทุกอย่างจนบางครั้ง ลืมที่จะรับรู้สัญชาตญาณและความรู้สึกของตัวเอง ในเดือนนี้ ลองปล่อยวางความคิดมากๆลงบ้าง ให้ตัวเองได้สนุกกับการทำความรู้จักคนใหม่ๆ โดยไม่ต้องกดดันว่าจะต้องมีผลลัพธ์อะไรทันที นอกจากนี้ช่วงปลายเดือนอาจมีคนที่แอบชอบคุณมานาน กล้าเปิดเผยความรู้สึก หรือคุณเองอาจได้รับสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นจากคนที่คุณสนใจ นี่เป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง สำหรับชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะอบอุ่นและมีความสุขมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ การได้ใช้เวลาร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ การไปงานปาร์ตี้ด้วยกัน หรือแม้แต่การอยู่บ้านทำอะไรง่าย ๆ ด้วยกัน ก็จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่น คุณอาจวางแผนไปเที่ยวชายทะเลช่วงสั้นๆ หรือไปเที่ยวภูเขาดูหมอกยามเช้าด้วยกัน บรรยากาศใหม่ๆ จะช่วยให้คุณทั้งสอง ได้พูดคุยกันมากขึ้น ได้หัวเราะด้วยกัน และได้สร้างความทรงจำดีๆ ที่จะเป็นพลังบวกให้กับความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับการตัดสินใจร่วมกัน อาจเป็นเรื่องของการวางแผนช่วงปีใหม่ว่าจะไปไหน จะทำอะไร หรือเรื่องของการใช้จ่ายเงิน คำแนะนำคือ ให้คุยกันอย่างตรงไปตรงมา รับฟังความต้องการและความคิดเห็นของกันและกัน หาจุดที่ทั้งสองคนพอใจได้ อย่าใช้อารมณ์ หรือยกเอาความต้องการของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็นใหญ่ สำหรับคู่รักที่กำลังคิดจะก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น มั่นหมาย แต่งงาน หรือย้ายเข้าอยู่ด้วยกัน เดือนนี้อาจมีการพูดคุยกันอย่างจริงจังมากขึ้น และอาจมีการตัดสินใจที่สำคัญเกิดขึ้น ให้ความสำคัญกับการพูดคุยในเชิงลึก ทั้งเรื่องความฝัน เป้าหมาย และแผนชีวิตร่วมกัน เพราะความเข้าใจที่ดีจะเป็นรากฐานที่แข็งแรงสำหรับการก้าวต่อไป โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกุมในทุกๆด้าน ทั้งการงานที่กำลังเติบโต การเงินที่มีเสถียรภาพ และความรักที่กำลังเบ่งบาน สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ กล้าที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริง และวางแผนอนาคตอย่างรอบคอบ จงจำไว้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ล้วนแต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับ ขอให้คุณผ่านเดือนนี้ไปด้วยความสุขและความหวังดีนะครับ ดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำเดือนนี้ เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านป่าทึบที่ค่อยๆ เริ่มมีแสงสว่างส่องทะลุผ่านเงาไม้ เส้นทางที่เคยดูคลุมเครือและไม่แน่นอนกำลังค่อยๆ ชัดเจนขึ้น พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัวจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกโอกาสใหม่ๆ ที่รออยู่ข้างหน้า คุณจะพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ณจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ที่ซึ่งทุกการตัดสินใจจะส่งผลกระทบต่อทิศทางในอนาคตอย่างมีนัยสำคัญ ด้านการงาน การทดสอบและโอกาสที่ซ่อนอยู่ ในด้านการงาน เดือนนี้ชาวราศีกุมจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายความสามารถในการปรับตัวและคิดนอกกรอบอย่างแท้จริง หากคุณทำงานประจำในองค์กร อาจจะมีโครงการใหม่ที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ และแนวทางที่แตกต่างจากเดิม ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก ที่ถูกมอบหมายให้สร้างแบรนด์ใหม่กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน คุณอาจรู้สึกกังวลในช่วงแรกว่าจะทำได้หรือไม่ แต่นี่คือโอกาสที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้อาจจะมีลูกค้ารายใหม่เข้ามาติดต่อโดยไม่คาดคิด แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องระมัดระวังในการเซ็นสัญญาหรือตกลงข้อตกลงใด ๆ อย่าเพิ่งรีบร้อน จงอ่านรายละเอียดทุกข้อให้ละเอียดรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นช่างภาพอิสระ และมีลูกค้าเสนอราคาที่สูงกว่าปกติสำหรับงานถ่ายภาพงานแหวน ให้ศึกษาข้อกำหนดทั้งหมดก่อนว่ามีสิ่งใดซ่อนอยู่หรือไม่ เช่นจำนวนภาพที่ต้องส่ง เวลาในการทำงาน หรือค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่อาจเกิดขึ้น ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ความคิดสร้างสรรค์อาจดูเหมือนหมดไป และคุณอาจรู้สึกว่ากำลังทำงานแบบเครื่องจักร นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณต้องการการพักผ่อน อย่ากดดันตัวเองจนเกินไป ลองหาเวลาในช่วงสุดสัปดาห์ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือทำกิจกรรมที่คุณชอบเพื่อเติมพลังงาน เพราะช่วงปลายเดือนจะมีงานสำคัญที่ต้องการความคิดที่สดใส และเต็มไปด้วยพลัง สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่หรือคิดจะเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้นส่งใบสมัคร หรือพูดคุยกับคนในเครือข่าย อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่ตำแหน่งงานที่คุ้นเคย ลองมองหาโอกาสในสายงานที่เกี่ยวข้องหรือใกล้เคียง เช่น ถ้าคุณเคยทำงานด้านการตลาดแบบดั้งเดิม ลองมองหาตำแหน่งด้าน digital marketing หรือ Social Media Manager ที่อาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้คุณ
ด้านการเงิน ความรอบคอบนำมาซึ่งความมั่นคง ด้านการเงินในเดือนนี้สำหรับราศีกุมต้องการความระมัดระวังและการวางแผนอย่างรอบคอบเป็นพิเศษ รายได้ของคุณอาจมีความผันผวน โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนที่อาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องของรถยนต์ที่ต้องซ่อม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เสียหรือต้องเปลี่ยนใหม่ หรือค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้อาจทำให้งบประมาณของคุณเปลี่ยนแปลงไปจากที่วางแผนไว้ ลองนึกภาพว่าคุณวางแผนเก็บเงินไว้ 20,000 บาทในเดือนนี้ แต่แล้วโทรศัพท์มือถือของคุณก็หล่นน้ำและเสียหาย ต้องซื้อเครื่องใหม่เป็นเงิน 15,000 บาท ทำให้แผนการออมเงินของคุณต้องปรับเปลี่ยน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องน่ากังวล ถ้าคุณมีเงินสำรองฉุกเฉินไว้ หรือถ้ายังไม่มี นี่คือบทเรียนที่สอนให้คุณเห็นความสำคัญของการมีเงินสำรองอย่างน้อย 3 เดือนของรายได้ ช่วงกลางเดือนอาจมีโอกาสในการหารายได้เพิ่มเติมจากงานพิเศษ หรือโครงการระยะสั้น หากมีใครมาชวนให้ทำงานเสริม หรือร่วมลงทุนในโครงการใหม่ ให้พิจารณาอย่างรอบคอบว่า คุณมีเวลาและทรัพยากรเพียงพอหรือไม่ อย่าตัดสินใจเพราะเห็นแต่ผลตอบแทนที่น่าสนใจเท่านั้น ต้องดูความเสี่ยงและผลกระทบต่อชีวิตประจำวันด้วย ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีเพื่อนชวนไปร่วมทุนเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ด้วยเงินลงทุน 300,000 ให้คิดดูว่าคุณพร้อมจะเสี่ยงเงินจำนวนนี้หรือไม่ และจะมีเวลาไปช่วยดูแลร้านได้หรือไม่ สำหรับผู้ที่มีหนี้สินหรือค่าใช้จ่ายผ่อนชำระประจำ เดือนนี้เป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและจัดลำดับความสำคัญของหนี้ที่มีอยู่ ลองทำตารางเขียนหนี้ทั้งหมด พร้อมอัตราดอกเบี้ย และพิจารณาว่าควรชำระหนี้ใดก่อน โดยปกติควรจัดการกับหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงก่อน เช่น หนี้บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ย 18%ต่อปี ควรได้รับการจัดการก่อนเงินกู้ส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ย 7%ต่อปี แม้จำนวนเงินต้นจะมากกว่าก็ตาม ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมกับการวางแผนการเงินระยะยาว ถ้าคุณยังไม่เคยลงทุนหรือออมเงินอย่างเป็นระบบ นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการเริ่มต้น แม้จะเป็นเงินเดือนละพันหรือ 2,000 บาทก็ตาม สิ่งสำคัญคือความต่อเนื่อง ลองศึกษาเกี่ยวกับกองทุนรวมสำหรับผู้เริ่มต้น หรือการฝากเงินออมทรัพย์ที่ให้ดอกเบี้ยดีกว่าบัญชีธรรมดา หรือแม้แต่การซื้อประกันสุขภาพ หรือประกันชีวิตที่เหมาะสมกับคุณ ด้านความรัก การเปิดใจและความเข้าใจ สำหรับคนโสด ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ จะพบว่าเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชีวิตรักของคุณ มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆที่น่าสนใจ โดยเฉพาะในสถานที่หรือสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิด อาจเป็นการไปงานสังสรรค์ของเพื่อน การเข้าร่วมคอร์สเรียนหรือเวิร์กช็อป หรือแม้แต่การเจอคนที่น่าสนใจในคาเฟ่ที่คุณไปนั่งทำงานเป็นประจำ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจและพร้อมจะรู้จักคนใหม่อย่างแท้จริง อย่าปิดกั้นตัวเองด้วยมาตรฐานที่เข้มงวดเกินไป เช่น กำหนดว่าคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณต้องสูงเท่านี้ รวยขนาดนั้น หรือต้องมีอาชีพเฉพาะเจาะจง บางครั้ง ความรักที่ดีที่สุดมาจากคนที่เราไม่เคยคิดว่าจะใช่ ลองให้โอกาสตัวเองในการเรียนรู้ และทำความรู้จักกับคนที่มีมุมมองหรือไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคุณ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจชอบคนที่เงียบๆ เป็นส่วนตัว แต่แล้วกลับไปเจอคนที่ช่างพูด ร่าเริง และชอบอยู่ในกลุ่มคนจำนวนมาก ตอนแรกอาจดูเหมือนคนสองคนนี้ไม่เข้ากัน แต่ถ้าให้เวลากันมากขึ้น คุณอาจพบว่าความแตกต่างนี้กลับเติมเต็มกันและกัน เขาอาจจะทำให้คุณออกจากกรอบความสบาย และลองสิ่งใหม่ๆ ในชีวิต ในขณะที่เขาอาจจะช่วยให้คุณมีช่วงเวลาที่เงียบสงบและลึกซึ้งมากขึ้น อย่างไรก็ตามต้องระวังอย่าเพิ่งเปิดใจหรือไว้ใจคนที่เพิ่งรู้จักมากเกินไปโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน ใช้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างค่อยๆ เป็นค่อยไป สังเกตพฤติกรรมและการกระทำของอีกฝ่ายมากกว่าแค่คำพูด ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นคนจริงใจ แต่การกระทำกลับไม่สอดคล้อง เช่น นัดแล้วมักจะมาสาย หรือบอกว่าจะติดต่อแต่หายไปหลายวัน ให้ใช้สัญชาตญาณของคุณในการตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณสนใจไปอีกขั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าพร้อม อย่ากลัวที่จะแสดงความรู้สึกของคุณออกมาอย่างตรงไปตรงมา แต่ทำด้วยความอ่อนโยนและเคารพความรู้สึกของอีกฝ่าย การบอกว่าคุณสนใจอีกคนไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นความกล้าที่จะตรงไปตรงมากับความรู้สึกของตัวเอง สำหรับคนมีคู่แล้ว ฝ่ายชาวราศีกุมที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้อาจมีความท้าทายในความสัมพันธ์บ้าง โดยเฉพาะเรื่องของการสื่อสารและความเข้าใจกัน คุณและคู่ของคุณอาจมีมุมมองที่แตกต่างกันเกี่ยวกับเรื่องสำคัญบางอย่าง เช่น การวางแผนอนาคต การใช้เงิน หรือการแบ่งเวลาให้กับครอบครัวและการงาน ลองจินตนาการว่าคุณต้องการเก็บเงินเพื่อซื้อบ้านในอีก 2-3 ปีข้างหน้า คุณเลยพยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และงดเว้นการเที่ยวพักผ่อนที่มีค่าใช้จ่ายสูง แต่คู่ของคุณกลับคิดว่าชีวิตสั้นนัก ควรใช้ชีวิตให้เต็มที่ในปัจจุบัน และไม่อยากรู้สึกว่าต้องเสียสละความสุขเดี๋ยวนี้เพื่ออนาคตที่ยังไม่มาถึง ความแตกต่างในมุมมองแบบนี้อาจสร้างความตึงเครียดได้ ถ้าไม่พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และหาทางประนีประนอม ช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ทดสอบความเข้าใจและความอดทนของทั้งคู่ อาจเป็นเรื่องของครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ หรือปัญหาจากอดีตที่กลับมาหลอกหลอน เช่น แฟนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดต่อเข้ามาใหม่ หรือความลับบางอย่างที่ถูกเปิดเผย สิ่งเหล่านี้อาจทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจหรือความหวาดระแวง สิ่งสำคัญคือต้องจัดการปัญหาเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา และด้วยความโปร่งใส อย่าปิดบังหรือพยายามหลบเลี่ยง เพราะจะทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้นในภายหลัง ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจในสิ่งใด ต้องพูดออกมา และถ้าคู่ของคุณมีความกังวล ต้องรับฟังอย่างตั้งใจและพยายามเข้าใจ การแก้ปัญหาร่วมกันจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งมากขึ้น ลองหาเวลาอยู่ด้วยกันแบบ2ต่อ2 ทำกิจกรรมที่ทั้งสองสนุกด้วยกัน หรือลองทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำร่วมกัน อาจเป็นการไปเรียนทำอาหารด้วยกัน ไปปีนหน้าผา หรือแม้แต่การนั่งดูหนังด้วยบ้านพร้อมกับอาหารโปรดของทั้งคู่ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำร่วมกัน จะช่วยเสริมสร้างความผูกพันและความรักให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สรุป เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุมเต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ที่จะช่วยพัฒนาตัวคุณให้เติบโตในทุกๆ ด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์และการปรับตัว การเงินที่ต้องการความรอบคอบและการวางแผนที่ดี หรือความรักที่ต้องการความเข้าใจและการสื่อสารที่ดี จงเชื่อมั่นในตัวเองและความสามารถของคุณ แล้วอย่าลืมว่าทุกปัญหาล้วนมีทางออก ถ้าคุณยินดีจะเผชิญหน้าและเรียนรู้จากมัน ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีและเต็มไปด้วยความสุขสำหรับคุณ